Good morning, teacher and everyone. My name is Tiplawan Chanluan. Today I would like to present a word. สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษวันละคำ วันนี้ขอเสนอคำว่า buddy แปลว่าเพื่อนรัก ให้ทุกคนสะกดตามนะคะ B U D D Y buddy แปลว่าเพื่อนรัก มาดูตัวอย่างประโยคกันบ้างนะคะ She is my buddy. แปลว่าเขาคือเพื่อนรักของฉัน อีกครั้งนะคะ buddy แปลว่าเพื่อนรัก She is my buddy. แปลว่าเขาคือเพื่อนรักของฉัน วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ Thank you for your attention. Thank you very much.